ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลขเด่นหนึ่งหก อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณมากเลยทุกแนวทางที่ฟังมา ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับท่าน และก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะคลิปนี้แนวทางนี้ก็ เป็นแนวทาง ใช้กับงวดสองพฤษภาคม เราไปชมกันเลยเจ้านี้ครับก็เป็นแนวทางเด่นล่างเน้น ของเอ็กโคม ฝากมา สามชุด เก้าห้า เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด ฝากมาสามชุด ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทางเด่น บน หกตัว ศูนย์หนึ่งเก้า หกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งเก้า หกเจ็ดแปด ก็เป็นแนวทางครบสามตัวบน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา ศูนย์หนึ่งเก้าหกเจ็ดแปด ต่อมาเลยใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของธีรภัทร เด่น ล่างเจ็ดหก เก้าหนึ่ง เจ็ดแปด เก้าสี่ แปดสอง เก้าหก แปดสี่ สี่หก หนึ่งสอง หนึ่งสี่ ก็ฝากมาสิบชุดเน้นชุดวงกลม ต่อมาเจ้านี้ครับก็ฝากมาแนวทางหลักร้อยสิบหน่วย เจ้าของแนวทางก็ฝากมา หกแปดหนึ่ง สองสามเจ็ดเก้า หกแปดหนึ่ง สองสามเจ็ดเก้า หลักสิบ ห้าหกศูนย์ สองเจ็ดแปดเก้า หลักหน่วย สี่หกเก้า สองสามเจ็ดแปด เจ้านี้ครับซูบาโชค เด่นบน ซูบาโชคเด่นบน สามสี่หกเจ็ดแปดสามสี่หกเจ็ดแปด เจ้า เจ้านาคิโนะนะท่านไม่ใช่ซูบาโชคนะท่านนาคิโนะนะ โทษที เจ้านาคิโนะ ต่อมาใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางของนาคิโนะ ฝากแนวทางมา ศูนย์สี่หกเจ็ด ศูนย์สี่หกเจ็ด ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับทุก แนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้เจ้านี้ ก็เป็นแนวทางของชัยชุมแพฝากมา แนวทางสองตัว สี่ห้าสี่ห้าเป็นแนวทางเด่น บน ก็ขอบคุณมากเลย สถิติก็ยาวยาว ไปต่อกันไปนี่ครับ ก็เป็นแนวทาง ของพิมพ์นิยมนะ ก็ฝากมาแนวทางสิบหน่วยบน หนึ่งสามห้าแปดหนึ่งสามห้าแปด ฝากมาสี่ตัว เป็นแนวทางก็ขอบคุณมากเลย ต่อมาครับ เจ้านี้ ก็เป็นแนวทางของทรีและก็เจ้า เจ้าจอยดอทชาน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเป็นแนวทาง เก้าสี่สามเจ็ดสองเก้าห้าแปดเจ็ดเก้าห้าหนึ่ง สี่สามสองเก้าแปดเจ็ดห้าหนึ่ง ส่วนของทรีก็สามห้าแปดสี่ห้าแปดก็ไล่ไป ต่อมาใบนี้เลยโกยสกราวฝากมาชุดสรุป หนึ่งเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าหกศูนย์ ศูนย์หกเก้า หกสองเก้า เก้าสองหก ก็ฝากมา เป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับก็ยังเป็นแนวทางของกวยสกราวอีกหนึ่งใบ หนึ่งเก้าเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกสองเก้า ห้าสองหกเก้าหกศูนย์สามเก้าห้า เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าสองหกหกศูนย์ เก้าห้าเด่นล่างเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ก็ขอบคุณต่อมาเลยใบนี้ครับ แนวทางสิบบน ห้าตัว หนึ่งสองสามสี่เก้าหนึ่งสองสามสี่เก้า แล้วก็ดึงหนึ่งกับสาม เป็นตัวเด่น หรือว่าเป็นตัวเน้น ก็ ขอบคุณอย่างมากเช่นกัน ชมต่อการเลยเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางชุดบนสิบหน่วยจับเข้าชุดเป็นแนวทางหนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งห้าหนึ่งเก้า สามสองสามสามสามห้า สามเก้า ห้าสองห้าสามห้าห้าห้าเก้า ก็ฝากมาเป็นแนวทาง เด่นชุดบนไปต่อกันใบนี้เลย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ชุดสามตัวและก็สองตัวล่างจากสายน้ำเจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ และก็เจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าการชุดสามตัวเก้าศูนย์สี่ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย ทุกข้อมูลที่แบ่งปันมา ต่อมาเลยใบนี้เอ้ย ชุดสรุปบนล่าง อ พี สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่เก้า เจ็ดเก้าศูนย์สอง ศูนย์แปดหกสองสี่สอง ก็ฝากมาเป็นทานคู่เด่นบนล่าง ชมกันต่อเลยใบนี้ครับ ก็เป็นทานของชาวโรค สามใบรวมตัว เด่นโคล่าง เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดสองหก ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดตามด้วยสองแปด ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ของธีรภัทร แนวทางเด่นสามตัว สองสี่สี่ สองสี่แปด สี่สี่แปด แปดสี่สี่ แปดสี่แปด สองสี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ หกสี่สอง สองหกแปด สี่หกแปด ศูนย์หกแปด ต่อมาใบนี้เลยก็เป็นแนวทางของหนึ่งคาเค ฝากมาเด่นหนึ่งกับสองคู่เด่นหนึ่งห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งคู่เด่นสอง ห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสอง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่ แบ่งปันมาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำก็ขอให้โชคดีกันทั่วหน้า ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม